นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ นี้พบกับครูแข่งป่วยนะคะ <laughs> ชื่อจริงชื่อว่าครูเพ็ญศรี ส่องแสงค่ะ <laughs> คุณวนารัตน์บอกว่าครูสวยขนาดนี้เด็กจะ ครูสวยขนาดนี้เด็กจะเรียนหรือเปล่าอู้ตาย
คุณกาญจนาแค่ฟังให้ดู 2,500เลย
คุณกัญจนาบอกแคะฟันมา 2,500 นะคะอู้ตายแล้วนะคะ อิ่มขี้ฟันเรียบร้อยนะคะ มาประมูลต่อนะคะ ฝาแดงรสน้ำผึ้งเมื่อไหร่คะจะมาอีกคะมาแล้วค่ะมาแล้วนะคะมาสดๆร้อนๆเลยนะคะรสน้ำผึ้งตรงนี้นะคะจับไม่ได้นะคะร้อน จับเสร็จต้องรีบจับหูนะคะเพราะร้อนมากนะคะอยากจะเอาหูหนีเลยนะคะเอาหูหนีเลยนะคะเพราะร้อนมากนะคะ
ถ้าใครโอนภายในคืนนี้
และถ้าใครโอนในไลฟ์ในภายในคืนนี้นะคะจะได้ไข่ค่ะไข่ของดิฉันเองนะคะเป็นไปตักมาจากพญานาคนะคะ
ลุ้นทองลุ้นส่วนลด
<laughs> งานวัดนะคะลุ้นทองมีอะไรนะมะ
ลุ้นทองลุ้นส่วนลดลุ้นรับเงิน
มึงพูดไปหมดแล้ว <laughs> มึงพูดหมดแล้วไม่ทำงานเลยนะคะ
ไม่ทำงานเลยอ่ะ
<laughs> นะคะอุ้ย
ถ้าคุณเห็นการ์ดนี้แสดงว่าเขาตายแล้วโอ๊ยไม่ใช่
<laughs> มึงเขียน
ข้างล่างด้วยมรณะชาตะนะคะ วันที่ใส่ไปให้ครบเรียบร้อยนะคะ
อุ้ยตายแล้ว
ใครได้การ์ดนี้นะ add ไลน์ Dmonwhey ได้เลย
ดีนะมันปิ้นสีถ้าไม่ปิ้นขาวดำนะปิ้นขาวดำนี่หลอดเลยนะอีดอก
ใครได้รับการ์ดนี้ได้รับไข่สุ่ม
อุ้ย ใช่ถ้าใครได้รับการนี้นะคะก็คือได้รับไข่สุ่มนะคะลูกค้าค่ะแต่
add ไลน์
ขอขอบคุณนะคะพณท่านนะคะเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอนะคะสสมสัปเหร่อนะคะอบตอบจนะคะตลอนะคะกกตนะคะอสมนะคะปจปนะคะสสสนะคะปปงนะคะสตลสผทลนะคะผบทลนะคะโอ้ยเหนื่อย <laughs> คุณกาญจนานะคะที่โอนแล้วโอนไวเหมือนโอนเงินให้ผู้ชายนะคุณขาวขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะอุ้ยตำแหน่งเยอะขนาดนี้นะคะเรียนจบอะไรมาคะคุณขา <laughs> ฉันจำไม่ได้หรอกใจฉันเต้นได้ยังไงฉันเป็นคนเรียบร้อย